ราวเกี่ยวกับมะนาวเรื่องมะนาวเพราะว่าเราเคยพูดเรื่องมะนาวไว้อาจารย์คะถามว่ามะนาวบางลูกผิวเป็นคราบสีน้ำตาลเข้ม
อืม ครับครับครับ
บางลูกเป็นคราบสีน้ำตาลอ่อนต้องทำยังไงครับ อาจารย์
เออเขาส่งรูปให้ดูไหมอ๋อนี่เหรอ
มีภาพนี่แหละค่ะอาจารย์
โอ้ยอันนี้ชัดแจ๋วเลย
นี่นี่สีน้ำตาลเข้มนะ แล้วก็สีน้ำตาลอ่อนค่ะ
ชัดแจ๋วมากเลย อันนี้ก็เป็นมะนาวที่เป็นโรคนะครับ
ค่ะ
โรคนี้เขาเรียกว่าอ่าโรค อ่าราน้ำหมากนี่ชื่อชื่อไทยๆนะแต่ว่าถ้าชื่อฝรั่งชื่อว่าเมลาโนสโอ้โหนี่เป็นทั้งลูกเลยแต่นี่เวลาถ่ายมาสีไม่เท่ากันนี่แสดงว่าแสง
ราน้ำหมาก ค่ะ ค่ะ แสงใช่ค่ะใช่
เป็นที่แสงนี่ตอนเขาถ่ายตอนแสงแดดแรง
แสงแดดค่ะ
ใช่ไหมเพราะเนี่ยแต่
นี่นี่นี่อันนี้ชัดเลย
นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้ราน้ำหมากแต่มันมีนะครับอาการอีกอาการหนึ่งเนี่ย
ราน้ำหมาก
ถ้าเราเห็นเป็นแบบเป็นคราบสีจะอาจจะออกไม่ไม่ถึงขนาดสีน้ำตาล
อืม
นะเนี่ยอาจจะมีพวกเพลี้ยไฟพวกไรศัตรูเนี่ยทำลายได้ด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลามะนาวติดลูกติดผลเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเราจะป้องกันทั้งเพลี้ยไฟทั้งไรแล้วก็ราน้ำหมาก ปกติถ้าเราพบว่าไม่มีราน้ำหมากหรือว่าไม่มีเมลาโนสเนี่ย เราเอาน้ำเนี่ยชโลมลูกชโลมผลไว้มันก็จะไม่ค่อยมีเพลี้ยไฟแล้วก็ไรมารบกวนแต่ในกรณีถ้าฤดูฝนหรือว่าน้ำมันมีความชุ่มชื้นสูงแล้วมี
ค่ะ
ราน้ำหมาก เราจะต้องปลิดผลที่เป็นเนี่ย
ค่ะ
ตัดแต่งออกมาหมดเลยครับ
ตัดออกไปเลยใช่ไหมคะ
ตัดออกมาเลยเสร็จแล้วเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับอย่างคาเบนดาซิมหรือแมนโคเซปเนี่ยฉีดพ่นให้ทั่วทั้งต้นไว้สักคืรั้งหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็เก็บกวาดทำความสะอาดให้ดี
อ ม ค่ะ
ทีนี้ดูที่ใบด้วย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยที่เราเห็นที่ลูกเนี่ยนะฮะเพราะเราไปเน้นที่ลูก
อืม
ท่านดูนะครับใบเนี่ยบางครั้งมันจะไม่เขียว
อืม
นะฝากคุณสกายไลน์ไปดู
ค่ะ
บางทีใบเนี่ยจะมีเป็นแต้มคล้ายๆเหมือนแต้มสีน้ำตาลเหมือนใครทำน้ำหมากกระเด็นรถใส่แหละ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็สามารถที่จะไปสืบค้นดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้